สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เนาะมาพบกับผมเหมือนเก่าเหมือนเดิมนะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมเนาะ สำหรับ HONGFEI สาระเรื่องพืชนะครับเนาะ วันนี้ผมไม่ได้ไปไกลอะไรมากนะครับ ผมมาถ่ายพืชใกล้ตัวเรานี่แหละครับ แต่หลายท่านอาจจะยังไม่รู้ว่าต้นนี้คือต้นอะไรกันนะครับ ต้นใหญ่นะครับ เป็นต้นไม้ต้นใหญ่ด้วยนะครับ แต่บางท่านก็อาจจะยังไม่รู้เลยเนาะว่าต้นนี้คือต้นอะไรกันนะ เป็นนะครับ เป็นผักและสมุนไพรด้วยนะ มีประโยชน์เยอะเลยนะครับ ในเรื่องสมุนไพร ผมจะพาพี่น้องไปทำความรู้จักกับสรรพคุณทางยาของเขากันบ้างครับ แต่ตอนนี้ไปดูกันก่อนว่าต้นนี้คือต้นอะไรกันนะครับ อาจจะมีเสียงเครื่องตัดหญ้ารบกวนนิดหนึ่งนะครับ เพราะนาข้างๆตัดหญ้านะครับ EP นี้เราก็ไปชมกันเลยว่าต้นนี้คือต้นอะไรกันนะครับ ไปดูกันเลย นี่เลยนะครับ พี่น้องเห็นหรือยังนะ อยู่ข้างหน้าผมนี่เองนะครับ จะพาเดินไปดูเนาะ พี่น้องหลายท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับ แต่หลายท่านอาจรู้เลยนะครับ ร้อยละ 99% จะรู้ดีว่าต้นนี้คือต้นอะไรนะ คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่านะ หรืออายุ 30 ปีขึ้นไปจะรู้จักเนาะว่าต้นนี้คือต้นอะไรกันเนาะ ต้นนี้นะครับชื่อทางการนะครับ มีชื่อเรียกว่าต้นชะมวงนะครับ นะ ต้นชะมวงนะครับ หรือต้นส้มมงนะครับ บางพื้นที่ก็จะเรียกชะมวงนะครับ บางพื้นที่ก็จะเรียกส้มมงนะ ส้มป้อง ส้มป่องนะ หมากโมกนะครับ หรือมวงส้มนะครับ กระมวง มวง ส้มมวง อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วแต่ละพื้นที่จะเรียกกันนะ แต่บ้านผมจะเรียกต้นส้มโมงนะครับ ต้นส้มโมง ยอดโมงนะ หรือส้มมวงนะครับ แต่ผมจะเรียกเป็นชื่อทางการดีกว่าเนาะ พี่น้องคงจะเข้าใจกันเนาะ มันค่อยจะค้นหาชื่อง่ายเนาะ มีชื่อเรียกว่าต้นชะมวงนะครับ ลักษณะใบก็มีอะไรมากนะครับ ใบของเขาจะมันวาวอย่างนี้นะครับ มันวาวและเรียบมันวาวและแข็งนะครับ สำหรับต้นชะมวงเนาะ ใบของต้นชะมวง ลำต้นก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ลำต้นจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ พี่น้องเนาะ สวยนะครับ ผมชอบเลยลำต้นของเขาเนาะ ต้นใหญ่ๆสวยอย่างนี้ลวดลายนะ ผมชอบลวดลายของเขามากเลย และจะก้านเยอะนิดนึงนะครับ ก้านตามลำต้นจะเยอะเลยนะ สำหรับต้นชะมวงนะครับ สามารถไปปลูกเป็นไม้ประดับและปลูกให้ร่มเงาของเราได้เลยนะครับ ตามบ้านตามข้างเถียงนาหรือในสวนนะครับ อันนี้ให้ร่มเงาได้ดีเนาะ เพราะก้านของเขาเยอะนะครับ ก้านของเขาเยอะเลยสำหรับต้นชะมวงนะครับ ลักษณะต้นก็อย่างนี้เลยนะครับ ลักษณะดอกของเขานะ พี่น้องเนาะ ดอกของเขาจะเป็นยังไงนะครับ ดอกของเขาจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ พี่น้องจำให้แม่นเลยเนาะ ดอกของเขาก็จะเป็นลักษณะนี้ และไปดูผลของเขานะครับ ผลของเขาก็จะลักษณะนี้พี่น้องเนาะ เวลายังไม่สุกนะครับ จะผลกลมๆอย่างนี้สีเขียวนะครับ แต่เวลาสุกจะออกสีเหลืองเข้มเนาะ ข้างในก็จะเป็นนะครับสีเหลืองเหมือนกันเลยนะครับ เนื้อของเขาจะเป็นสีเหลือง สามารถรับประทานได้นะครับ อร่อยมาก ผมชอบรับประทานเลยเนาะ แต่จะมีนะครับยางที่ติดอยู่กับเมล็ดข้างในของเขาเนาะ มาติดฟันของเรานะครับ มันจะเหนียวเนาะ ติดฟันนิดหน่อยนะ แต่เปรี้ยวอร่อยมากนะครับ ผมชอบเลยเนาะ ผมชอบทานนะ เวลาเดินป่าจะชอบทานเลย หอมหวานเปรี้ยวนะ ส่วนสรรพคุณทางยานะครับผมจะพาพี่น้องไปรู้จักกับสรรพคุณทางยาของเขากันบ้างนะมีนะครับรากหรือแก่นนะครับอันนี้เอากรณีแก่นของเขากันก่อนเนาะพี่น้องเนาะแก่นนะครับสามารถนำมาแช่น้ำดื่มนะหรือฝนกับน้ำดื่มนะครับใช้แก้อาการนะใครที่มีอาการเหน็บชาตามมือตามเท้าอันนี้ก็จะช่วยได้เลยนะครับนำแก่นของเขามาฝนกับน้ำดื่มหรือแม้กระทั่งแช่น้ำดื่มอันนี้จะช่วยได้เลยนะครับใครที่มีอาการปวดบิดมูกเลือดอันนี้ก็ได้เช่นกันเลยนะครับปวดท้องบิดปวดท้องอะไรประมาณนี้รากของเขาแก้ได้นะนำรากของเขาไปต้มน้ำดื่มนะครับช่วยในการย่อยอาหารได้อีกนะครับอันนี้ให้นำดอกของเขานะครับ ไปทานสดๆก็ได้หรือนะครับนำไปต้มน้ำดื่มก็ได้เนาะดอกของเขาจะช่วยในเรื่องนะครับย่อยอาหารได้ดีนะสามารถเป็นยาระบายได้ดีนะครับใช้เป็นยาระบายท้องเนาะผลอ่อนใบดอกนะครับส่วนตำราพื้นบ้านทางอีสานบ้านผมเนาะจะใช้รากชะมวงนะครับผสมกับรากกำแพง7ชั้นรากตูมขาวนะครับหรือรากตูมกาขาวนั่นเองนะครับและรากปอดอนนะนำมาต้มกับน้ำดื่มเป็นยาระบายนะครับจะเป็นยาระบายได้ดีเลยนะอันนี้ตามที่ผมนะไปศึกษาข้อมูลมาเช่นกันนะครับผมก็ไม่ใช่หมอเนาะผมมาให้ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นนะพี่น้องเนาะพี่น้องถ้าจะไปทำเป็นยาทานจริงๆผมแนะนำให้ไปปรึกษาแพทย์แผนไทยดูหรือผู้เชี่ยวชาญดูหรือไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมดูกว่านี้นะก่อนที่จะมาทำเป็นยานะครับจะได้ปลอดภัยกันทุกคนนะไม่ให้ทำสุ่มสี่สุ่มห้านะครับพี่น้องเนาะไปดูในเรื่องอื่นกันบ้างครับทีนี้เนาะส่วนใครนะครับที่มีเสมหะเหนียวนะครับเสมหะเหนียวเสมหะข้นเนาะ สามารถกัดเสมหะของเราได้เช่นกันเลยนะครับ ให้ใช้นะผลใบดอกอันนี้ได้เช่นกันเลยนะครับช่วยแก้เสมหะกัดเสมหะกัดฟอกเสมหะของเราใครที่มีเสมหะเหนียวตามที่ผมบอกนะอันนี้จะช่วยได้เช่นกันเลยนะครับในกรณีผลใบดอกและรากเลยใช้ได้ทั้งต้นเลยนะครับแม้กระทั่งเปลือกของเขาเนาะช่วยแก้อาการไอนะครับผลและใบนะอันนี้ก็ช่วยได้นะครับช่วยแก้อาการกระหายน้ำได้อีกใครที่มีอาการร้อนในกระหายน้ำเนาะไม่กระปี้กระเป๋าตามร่างกายอันนี้สามารถนะครับนำนะผลของเขาไปรับประทานได้นะครับและใบของเขาไปต้มน้ำดื่มก็ได้เลยนะครับ อันนี้จะช่วยได้นะรวมแม้กระทั่งถึงรากของเขาเนาะอันนี้ก็ช่วยได้นะใครที่มีพิษไข้นะครับไข้ตัวร้อนนะอันนี้ก็สามารถถอนพิษไข้ได้เช่นกันเลยนะครับในกรณีนี้ให้นำรากของเขาเนาะไปต้มน้ำดื่มนะครับจะช่วยในเรื่องนี้ได้เลยนะครับใครที่มีอาการไข้จะถอนพิษไข้ได้ดีเช่นกันเลยเนาะสำหรับรากของเขาเนาะท่านใดที่นะอยากไปทำเป็นยาทานจริงๆผมสามารถแนะนำให้พี่น้องไปปรึกษาแพทย์แผนไทยดูนะหรือไปศึกษาข้อมูลนะครับนำชื่อของเขาชื่อว่าชะมวงเนาะไปเสิร์ชหาตามนะครับ ต่างๆเลยตาม Google อะไรต่างๆเนาะหรือไปซื้อตำรายาแผนไทยก็มีนะครับมีขายเช่นกันเลยเนาะไปซื้อมาแล้วก็ไปดูนะว่าเขาใช้ส่วนผสมยังไงนะครับจะได้ปลอดภัยนะรากและใบนะครับและผลอ่อนนะมีรสเปรี้ยวเป็นยาแก้ไข้นะตามที่ผมว่าเลยนะย้ำเลยนะครับไปดูในเรื่องอื่นกันบ้างเนาะมีที่เช่นกันเลยนะครับในเรื่องอื่นก็มีสรรพคุณทางยาเช่นกันนะ ประโยชน์นะครับ ยอดอ่อนของต้นชะมวงนะ หรือต้นส้มโมงนะครับ เมื่อนำไปหมักกับจุลินทรีย์จะทำให้เกิดรสเปรี้ยวนะ ใช้เป็นยาปราบศัตรูพืชได้อีกนะ ดังเช่นเพลี้ยนะครับ เพลี้ย เพลี้ย เพลี้ยนะครับ ย้ำเลยว่าเพลี้ยนะ ที่มากัดดอกพืชเรานะครับ พี่น้องก็รู้จักดีว่าเพลี้ยเป็นตัวยังไงเนาะ นำยอดอ่อนชะมวงนะครับ ไปผสมกับจุลินทรีย์แล้วหมักไว้นะ แล้วไปนำไปฉีดพ่นนะครับ อันนี้ปริมาณในส่วนการใช้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน พี่น้องก็ต้องไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมดูอีกทีนะ ว่าเขาใช้ปริมาณเท่าไหร่เนาะ ไปฉีดพ่นเนาะ จะฆ่าเพลี้ยได้เลยนะครับ น้ำยางนะครับ จะมีสีเหลืองนะ น้ำยางจากต้นชะมวงนะครับ สมัยก่อนนะ นำมาใช้ผสมในน้ำนะครับ น้ำมันนะครับ ชักเงานะ จะใช้ทานะครับ ทาไม้นะ สมัยก่อนนะ จะใช้ยางของเขานะครับ มานะครับ ทาไม้เนาะ จะได้ทำให้ไม้เลี่ยมมันเงา เงาดีนะครับ อันนี้ก็สามารถเป็นประโยชน์ของคนสมัยก่อนได้อีกนะครับ เปลือกต้นนะ และยางของต้นชะมวงนะครับ จะใช้นะ เป็นสีเหลืองนะครับ จะให้เป็นสีเหลือง เอาไปนะครับ ไม่ใช่ใช้นะ จะให้สีที่เป็นสีเหลืองนะครับ เหมาะสำหรับการนำไปใช้นะครับ สกัดสีย้อมผ้าได้อีกนะครับ สามารถนำไปย้อมผ้าก็ได้นะ คนสมัยก่อนก็นำไปย้อมผ้าเลยนะครับ ไปสกัดออกก่อนเนาะ เพราะมันเหนียวนะครับ เขาจะมีวิธีการนะครับในการสกัดแล้วก็นำไปย้อมผ้านะ อันนี้คนสมัยก่อนเนาะ ตามที่ผมถามปู่ย่าตายายผมมาเช่นกันเลยนะครับ ลำต้นนะ หรือเนื้อไม้ของชะมวงนะครับ สามารถนำมาแปรรูปนะ ในงานก่อสร้างต่างๆ ได้เช่นกันเลยนะครับ หรือใช้ทำเป็นเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆ นะ เช่นโต๊ะเตียงตู้นะ อะไรประมาณนี้อีกมากมายนะครับ อันนี้ผมไม่แนะนำนะ เพราะผมรักธรรมชาตินะครับ ไม่แนะนำให้ตัดไม้ทำลายป่านะครับ อันนี้แดดก็ส่องตาผมแล้วตอนนี้เนาะ ผมไม่รู้จะไปยังไงกันแน่นะครับ พี่น้องเนาะ ส่วนท้ายคลิปนี้นะครับ ในเรื่องอื่นนะ ท้ายคลิปก็คือว่านะ ต้นส้มมงนะครับ ผมจะบอกมานะครับว่าต้นส้มมงมีถิ่นกำเนิดมาจากภูมิภาคใดนะ ถิ่นกำเนิดนะ ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยพบได้ทั่วไปนะครับ ในประเทศไทย พม่า ลาว เอเชียนะครับ มาเลเซียนะครับ ย้ำเลย ประเทศไทย ลาว พม่า มาเลเซียนะครับ เวียดนาม และอินโดนีเซียนะ ในประเทศเพื่อนบ้านของเรานี้นะครับ สามารถแพร่กระจายได้ทุกประเทศเลยนะ หรือแม้กระทั่งนะครับ ตามที่ผมพูดข้างต้นว่ามีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศใดนะ จะมีถิ่นกำเนิดในตัวเลยครับ คือประเทศไทย พม่า ลาว มาเลเซียนะครับ เวียดนาม และอินโดนีเซีย ตามที่ผมพูดเลยนะ จะมีถิ่นกำเนิดในตรงนี้เลยนะ มักจะขึ้นในป่าดิบชื้นนะครับ ป่าดิบชื้น หรือป่าเต็งรังตามไร่ตามนาของเราในส่วนในภาคอีสานบ้านผมจะเยอะที่สุดเลยนะครับ เยอะมากเลยสำหรับต้นส้มมงนะครับ สำหรับ EP นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็มาแนะนำชื่อนะ ให้พี่น้องได้รู้จักกันนะครับ ว่าเขามีชื่อว่าอะไร มีลักษณะใบยังไง มีต้นเป็นลักษณะไหนนะ ดอกผลใบและสรรพคุณทางยาและประโยชน์นะ ผมก็มาบอกเลยว่าพี่น้องนะครับ เผื่อพี่น้องเดินป่าจะได้รู้กันเนาะว่าต้นนี้มีชื่อเรียกว่าอะไร และรับประทานได้ไหมนะครับ สำหรับ EP นี้ผมก็จะขอลาพี่น้องไปก่อน EP หน้าเราก็เจอกันใหม่นะ ถ้าพี่น้องคิดว่าช่องนี้มีสาระมีประโยชน์ก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณทุกท่านมากครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณครับ